สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับต้องยอมรับนะครับว่าสหรัฐนะครับนี่เป็นเจ้าโลกของจริงตัวจริงนะครับขณะที่จีนรัสเซียนะครับยังคงเป็นรองนะอยู่มากนะครับ ดูจากการตัดสินใจของสหรัฐนะครับในประเด็นสำคัญของผลประโยชน์ของพวกเขานะครับเฉียบขาดกว่าทางจีนรัสเซียมากนักนะครับ ก็มีโอกาสความเป็นไปได้นะครับที่ทรัมป์เนี่ยจะนำสหรัฐนะครับกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งนะครับแล้วก็ดันจีนรัสเซียนะเข้ามุมอับนะครับด้วยยังไม่พร้อมเป็นผู้นำโลก แล้วก็มีโอกาสความเป็นไปได้นะครับที่เหล่าพันธมิตรนะพรรคพวกนะของจีนรัสเซียเนี่ยจะค่อยๆนะถอยห่างออกมานะจากทั้งจีนรัสเซียเหลือทิ้งไว้นะครับให้เป็นสองคู่หุ้นส่วนโดดเดี่ยวนะครับจากความไม่เฉียบขาดของพวกเขาในเวทีโลกนะครับ ดีที่สุดนะครับก็อาจเหลือความกรุณานะครับของสหรัฐให้พวกเขานะถูกจำกัดเขตหากินนะครับในโซนเอเชียเท่านั้นนะครับหมดสิทธิ์นะข้ามไปหาผลประโยชน์นอกเขตของพวกเขานะครับที่สหรัฐเนี่ยบีบบังคับอยู่ ดังนั้นนะครับถ้าสองชาตินี้นะครับยังมีความฉลาดอยู่นะครับพวกเขาก็จะดำเนินการนะอย่างปัจจุบันนี้คงรอดยากนะครับที่อำนาจอิทธิพลของพวกเขาเนี่ยจะกลายเป็นง่อยไปในที่สุด เรามาดูข่าวต่างประเทศชิ้นนี้กันนะครับนะว่าจีนรู้ตัวหรือไม่นะครับว่ากำลังจะสูญเสียอำนาจอิทธิพลในหลายภูมิภาคในโลกนะครับ ข่าวต่างประเทศนะครับรายงานว่าจีนนะครับส่งการจัดส่งนะบรรดาอาวุธลับต่างๆนะครับและขีปนาวุธสู่อิหร่านใช่หรือไม่นับเป็นสัปดาห์ที่สองติดต่อกัน ที่เครื่องบินบรรทุกสินค้าของอิหร่านลำหนึ่งนะครับมาถึงในเตหะราน โดยภายหลังนะครับบรรดาเครื่องบินรบไอพ่นจีนนะครับส่งอาวุธที่ล้ำหน้าทันสมัยของพวกเขาสู่อิหร่านที่จะต่อสู้รบนะกองกำลังของสหรัฐใช่หรือไม่ โดยบรรดาการกล่าวอ้างนะครับของสื่อสังคมนะอ้างยืนยันเป็นสัปดาห์ที่สองนะครับของบรรดาเที่ยวบินขนส่งสินค้าของอิหร่านจากจีนทำการบรรทุกนะยุทธภัณฑ์ทางการอาหารที่มีความเป็นไปได้ ซึ่งสินค้าที่ร่ำลือกันนะครับรวมถึงนะบรรดาป้องกันภัยทางอากาศ เกียร์ที่ใช้ในสงครามอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็บรรดาชิ้นส่วนนะครับขีปนาวุธหรือเรดาร์ และการกล่าวอ้างต่างๆของบรรดาการขนส่งทางการอาหาร วาย ยี่สิบ นะครับของจีน ที่ขาดการตรวจติดตามเที่ยวบินนะทางดาวเทียมหรือว่าการยืนยันนะครับอย่างเป็นทางการ และบรรดาเที่ยวบินขนส่งทางอากาศนะครับของมาหารนะที่ถูกตรวจพิสูจน์นะครับจากทางตอนใต้ของจีนสู่เตหะราน เติมเชื้อนะครับของการคาดเดาเหนือบรรดาการจัดส่งสินค้า ที่ใช้ได้สองทาง โดยบรรดารายงานต่างๆนะครับประจวบเหมาะกับนะการก่อตัวขึ้นนะครับทางการอาหารของสหรัฐครั้งใหญ่ และการสกัดกั้นโดรนนะครับของอิหร่านใกล้ ยู เอส เอส อับบราฮัมลินคอล์น และด้วยการหวนกลับคืนนะครับสู่การพูดคุยของสหรัฐอิหร่านในโอมานนะครับบรรดานักวิเคราะห์เตือนบรรดาการกล่าวอ้างนะครับอาจจะเกินเลยนะความเป็นจริงไปท่ามกลางบรรดาความตึงเครียดนะครับที่กำลังเพิ่มสูงขึ้นนะครับ มาท่ามกลางความตึงเครียดในตะวันออกกลางนะครับระหว่างสหรัฐอิหร่านทั่วโลกนะครับก็จับตาดูนะครับ นะน้ำยาของจีนนะครับว่าจะนะดูแลหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ของพวกเขาอย่างไรเพราะว่าอิหร่านนะครับเป็นทั้งสมาชิกในกลุ่ม บริกส์ แล้วก็ เอส ซี โอ นะครับถ้าหากอิหร่าน โดนบุกรุกรานนะครับเหมือนอย่างเวเนซุเอลานะครับและคราวนี้จีนและรัสเซียยังคงเหมือนเช่นเดิมนะครับดูท่าแล้วนะครับอำนาจอิทธิพลของพวกเขาก็น่าจะถดถอยนะครับควรกลับไปบ้านตัวเองนะครับเพราะว่าบรรดาพรรคพวกพันธมิตรคงถอยหนีห่างไปกันหมดแล้วครับ ยังมีข่าวออกมานะครับจากทรัมป์ว่าอินเดียเนี่ยจะเลิกซื้อน้ำมันของรัสเซียนะครับแลกส่วนลดภาษีการค้าเนี่ยเหลือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลับมากลายเป็นเด็กดีของสหรัฐนะครับขณะที่ทางรัสเซียก็บอกว่ายังไม่เห็นมีการยืนยันนะครับอย่างเป็นทางการจากทางอินเดียนะครับแต่ประการใด จะเป็นข่าวเต้าหรือข่าวจริงคงต้องรอเวลาสักนิดนะครับ แต่ถ้าเป็นข่าวจริงก็แสดงว่าอำนาจอิทธิพลของรัสเซียกำลังถดถอยส่วนทางจีนนะครับหากไม่ช่วยเหลืออิหร่านนะครับเหมือนเช่นเวเนซุเอลานะครับที่ถูกสหรัฐเนี่ยจัดการไปแล้ว พวกเขาก็ควรกลับไปอยู่ในบ้านตัวเองนะครับมุมของตัวเองนะครับรอความกรุณาจากสหรัฐนะครับว่าจะไม่มายุ่งนะไต้หวันของพวกเขาต่อไป รอจนกว่าสหรัฐนะครับจะจัดการทั่วโลกเสร็จสิ้นนะครับ นะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งนะครับจีนและรัสเซียก็จะกลายเป็นรายต่อๆไปที่จะถูกทำให้สิ้นสภาพไปอีกหลายสิบปีนะครับ ดังนั้นจีนและรัสเซียนะครับจะประเมินสถานการณ์นี้อย่างไรก็คงต้องติดตามดูกันต่อนะครับ และคนทั่วโลกต่างก็คาดเดากันไปต่างๆนานานะครับอย่าง นะครับเอ่อเช่นเที่ยวบินนะสินค้าจากจีนนะสู่อิหร่านนะครับในสื่อสังคมก็คิดวิเคราะห์แยกแยะกันไปนะว่าอาจจะเป็นยุทธภัณฑ์ทางการทหารนะครับอย่างบรรดาป้องกันไปทางอากาศนะครับหรือชิ้นส่วนขีปนาวุธหรือเรดาร์นะครับหรือจะเป็นสินค้าที่สามารถใช้ได้สองทางอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ จะจริงหรือไม่จริงนะครับก็ไม่มีการยืนยันนะครับ ก็ถ้า นะจะวัดกันตอนนี้นะครับผมก็มองเห็นว่าอำนาจและอิทธิพลของสหรัฐนั้นเหนือจีนและรัสเซียมากนะครับ และทรัมป์ก็จะไม่จบนะแค่อิหร่านเท่านั้นนะครับและรายต่อๆไปก็จะมาจบลงนะครับที่จีนและรัสเซียในที่สุดนะครับ กรุณาที่สุดแล้วนะก็จะจำกัดเขตหากินนะครับเอ่อ อย่าล้ำเส้นนะของจีนรัสเซียนะครับหากไร้กรุณาแล้วนะครับก็จะถูกทำให้เป็นง่อยนะครับหมดสภาพไปไม่อาจผงาดขึ้นมาท้าทายสหรัฐได้อีกต่อไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี้คือเกมของการชิงอำนาจนะครับในระเบียบโลกเก่าที่กำลังสิ้นสุดลง ผู้ที่แข็งแกร่งกว่าก็จะเป็นผู้วางระเบียบโลกใหม่ ซึ่งขณะนี้ดูเหมือนว่าสหรัฐนะครับ แสดงอำนาจ ได้ดีโดดเด่น การตัดสินใจที่เฉียบขาด แสดงความแข็งแรง แข็งแกร่ง เข้มแข็งกว่าจีนและรัสเซียนะครับ ขณะที่จีนรัสเซีย ดูเงียบๆเหนื่อยๆหงอหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ หรือว่าเขามีแผน ลึกแผนลับอะไรอันนี้ก็ตอบยากนะครับ ต้องดูในประเด็นของอิหร่านนะครับ ว่าถ้าเกิดสงครามตรงกับสหรัฐ จีนและรัสเซียจะวางตัวอย่างไร จะช่วยเหลืออย่างไรนะ หรือว่าจะหงอนะฮะ จะถอย เพราะสุดท้ายแล้วมันแสดงให้เห็นว่าจีนรัสเซียไม่กล้าสู้แหละครับ เพราะฉะนั้นสมัครพรรคพวกที่อยู่ในฝ่ายเดียวกับรัสเซียเขาก็ถอยหมดแล้วครับ สุดท้ายจีนรัสเซียก็กลับบ้านตัวเองไป ก็รอวันหมดสภาพนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ